We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับ มาพบกับเฮียฮอสในวิเคราะห์ราคาฟุตบอลอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ สิบสาม สิงหานะครับ วันพฤหัสที่ สิบสาม สิงหานะครับ คืนนี้นะครับเราจะอยู่ที่บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เวลาตีสองนะครับ RB ไลป์ซิกจะเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลย สมัครฟรีแค่เติมทุนกันมาเล่นเท่านั้นนะ พร้อมรับของขวัญเป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้ทีมชาติไทย แล้วก็แก้วเยตินะครับ ไปดื่มน้ำเย็นๆกันได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะ และบอลทุกคู่ที่แจกนะครับ เราคัดมาแล้วนะว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างก็มาได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ คืนนี้นะครับ เวลาตีสองนะ RB ไลป์ซิกจะเจอกับแอต มาดริดนะครับ เป็นบอลอ่าบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของคู่นี้กันก่อนนะครับ สถิติของคู่นี้นะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ระหว่างแอต มาดริดกับอ่า RB ไลป์ซิกนะ ไม่เคยเจอกันมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะ คู่นี้นะครับบอลไม่รู้จะไปตรงไหนทางไหนนะครับ แต่ว่าเราสามารถดูสถิติของทั้งสองทีมได้นะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของ RB ไลป์ซิกกันก่อนนะครับ ห้าเกมล่าสุดนะครับ RB ไลป์ซิกนะครับชนะไปสองเกมนะครับเสมอไปสองเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ ถ้าดูจากสถิติตรงนี้นะครับฟอร์มของ RB ไลป์ซิกนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะเดี๋ยวเสมอนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ส่วนสกอร์ที่ยิงกันก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ก็โอเคอยู่นะครับ ไม่ถือว่าเยอะมากแต่ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเรามาดูสูงแรกนะครับ สูงแรกนะครับสามจากห้าเกมล่าสุดนะครับ บินแตกแค่สามบินนะครับ แล้วก็ตายไปสองบินนะ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยยิงครึ่งแรกนะครับ RB ไลป์ซิกนะครับ ไม่ค่อยยิงครึ่งแรกทักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ก็ ครึ่งแรกก็สามารถยันประตูไว้ได้ตลอดนะครับ ส่วนราคาสูงเต็มเกมนะครับ สูงเต็มเกมต้องบอกว่ายิงไม่ค่อยถึงนะครับ นี่ครับ ยิงไม่ค่อยถึงนะสองจากห้าวิล่าสุดแตกนะครับ ตายไปถึงสามบินนะ เพราะฉะนั้นนะครับ สูงเต็มเกมของ RB ไลป์ซิกค่อนข้างจะลำบากนะครับ ค่อนข้างจะลำบากคืนนี้ถ้าราคาเปิดมาเยอะไม่น่าจะกดเลยนะครับ ไม่น่าจะกดเลยนะ เมื่อวานเฮียก็ให้อ่าปารีสไปนะ เฮียก็ให้ปารีสไปนะครับ แล้วก็ใส่สกอร์ต่ำหมดเลยนะครับ ก็แตกไปนะครับ เพราะว่าปารีสอ่า ชนะแค่สาม สามศูนย์ สองหนึ่งนะครับ ปารีสชนะไปแค่สองประตูต่อหนึ่งนะอ่าราคาไม่ขาดนะครับ ราคาสกอร์สูงต่ำก็ตายไปนะครับ ส่วนทีเด็ดเนี่ยเมื่อวานก็เข้านะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของแอตเลติโกมาดริดนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับฟอร์มห้าเกมล่าสุดนะครับชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครเลยนะครับดูจากตรงนี้นะครับฟอร์มโอเคเลยนะครับฟอร์มโอเคเลยนะครับแล้วก็แอตเลติโกมาดริดก็เป็นบอลสเปนด้วยนะครับค่อนข้างจะเล่นดีอยู่นะ นี่ครับเกมล่าสุดนะครับก็เสมอเรอัลโซเซดาดไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะสูงเต็มเกมก็ไม่แตกนะครับแต่ว่าสูงแรกแตกนะครับสูงแรกแตกนะ ส่วนสูงแรกนะครับเรามาดูสูงแรกนะครับสูงแรกสามจากห้าเกมล่าสุดบินแตกไปสามบินนะครับแล้วก็ตายไปสองบินนะ เพราะฉะนั้นนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับถ้าดูดีๆนะก็ค่อนข้างจะชอบยิงครึ่งแรกอยู่พอสมควรเลยนะครับค่อนข้างจะชอบยิงครึ่งแรกอยู่พอสมควรนะ และคืนนี้ก็เป็นบอลถ้วยด้วยนะครับไม่รู้จะยิงครึ่งแรกไหมนะ เราต้องลุ้นกันนะครับส่วนสูงเต็มเกมนะครับสูงเต็มเกมห้าเกมล่าสุดนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ยิงไม่ขาดนะครับชนะก็ สองศูนย์ หรือ หนึ่งหนึ่ง เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสูงเต็มเกมค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงนะครับคืนนี้ สกอร์สูงไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดู ราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับว่าราคาจะเปิดมาออกทางไหนแนวไหนนะ นี่ครับราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับต่อนะครับต่อ RB ไลป์ซิกไป บอลปอปอนะครับบอลปอปอน้ำเก้าสิบนะครับน้ำเก้าสิบนะส่วน RB ไลป์ซิกนะน้ำเก้าเก้าน้ำแดงเก้าเก้านี่ถือว่าเสี่ยงนะครับถือว่าเสี่ยงนะ และราคาน้ำคู่นี้นะเป็นอะไรที่บอกว่าน่ากดนะครับเพราะว่า อ่าจ่ายเยอะนะครับเพราะว่าจ่ายเยอะนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าราคาเปิดมาอย่างนี้เฮียขอไปอยู่ฝั่งแอตเลติโกมาดริดนะครับเพราะว่าบอลสเปนนะครับเป็นบอลที่แข็งแกร่งนะครับ บอลที่แข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะครับมีแนวทางบอลนี้นะครับส่วน RB ไลป์ซิกนะครับก็มีวัยรุ่นนะครับก็ใช้ความสดไปนะแล้วก็ไม่มีตีโมเวเนอร์แล้วนะ ส่วนนี่ครับแอตเลติโกมาดริด บอลติงเฮียจะขออยู่แอตเลติโกมาดริดครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับดูนะครับเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับน้ำน้ำแดงเก้าสี่นะครับน้ำแดงเก้าสี่ค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนสกอร์สูงสองลูกนะครับน้ำแปดเจ็ดนะครับ เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าโอเคเลยนะครับน้ำแปดเจ็ด เป็นน้ำที่ค่อนข้างจะทำเงินอยู่พอสมควรนะ เพราะฉะนั้นสูงเต็มเกมนะครับเฮียมองว่าคู่นี้อาจจะยิงกันถึงสามประตูด้วยด้วยซ้ำนะครับอาจจะยิงกันถึงสามประตูนะเพราะฉะนั้นสกอร์สูงนะครับใส่ไปได้เลยนะครับใส่ไปได้เลยส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับสูงครึ่งแรกเปิดมาที่ครึ่งควบลูกน้ำเจ็ดเจ็ดนะ น้ำเจ็ดเจ็ดเพราะฉะนั้นนะก็กดไปได้เลยนะครับกดไปได้เลยนะ สรุปนะครับก็แอตเลติโกมาดริดนะครับต่อแอตเลติโกมาดริดแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมแล้วก็อ่า สูงครึ่งแรกนะครับกดไปได้เลยนะ กดไปได้เลยนะครับนี่ครับ และอย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะไม่โกงไม่เกรียนนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับเรามีของขวัญนะครับลุ้นรับของขวัญเป็นเสื้อลิขสิทธิ์ทีมชาติไทยแล้วก็แก้วเยติกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ